ห้า สี่ สาม สอง วันนี้จะพาทุกคนไปดูบ้านที่ได้ทุกอย่างที่ตาเห็น
จะได้อะไรบ้างไปดูกัน
อันนี้ได้ไหม
ได้
อันนี้
ได้
อันนี้
ได้
แล้วอันเนี้ย
ได้
แล้วชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ อันนี้ แล้วก็อันเนี้ย
ได้
แล้วนี้นี้นี้กับ
อันเอาพอแล้วพี่
เอาเป็นว่าได้ทุกชิ้นที่เห็นนี่แหละ The Sneak วันนี้ครับเราพาทุกคนมาอยู่กันที่โครงการ NANTAWAN พระรามเก้ากรุงเทพกรีฑาตัดใหม่นะครับ
ครับ
ที่นี่เหมาะเลยนะกับคนที่มองหาบ้านเดี่ยว สอง ชั้นในบรรยากาศแบบร่มรื่นนะครับที่อยู่ในโซนของกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ช่วงต้น
อืม อ่ะ
ที่ยังสามารถเดินทางเข้าเมืองได้สะดวก แล้วก็รายล้อมไปด้วยโรงเรียนนานาชาติหลายแห่งเลยครับ
ซึ่งโครงการนี้นะครับเราสองคนเคยพาคุณผู้ชมมาดูตอนเขาเปิดตัวโครงการใหม่ๆในรายการคิดเรื่องอยู่ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อืม
แต่ในวันนี้จะพิเศษหน่อยนะครับคือทางโครงการเขาทำบ้าน limited ออกมาเพียง สิบสี่ หลังเท่านั้นเป็นบ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขายนะฮะ
ครับ
สำหรับใครที่ไม่อยากจะเสียเวลาแต่งบ้านต้องไม่พลาด อี พี นี้เลยครับจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามพวกเราไป sneak กันเลยครับ
ไปครับหลายๆคนนะครับน่าจะรู้จักคำว่าบ้านตัวอย่างกันอยู่แล้วก็คือบ้านที่ทางโครงการเนี่ยเขามีการใส่เฟอร์นิเจอร์เอา
ครับ อืม
prop ต่างๆมาตกแต่งให้เราพอจะเห็นบรรยากาศของบ้านที่เวลามีของเข้ามาอยู่จริงๆแล้วอ่ะ
อืม
จะประมาณไหนนะแต่ว่าเวลาที่เราซื้อบ้านจริงๆอ่ะเราจะไปซื้อบ้านเปล่าเพื่อที่จะต้องมาตกแต่งบ้านเองนะครับแต่สำหรับบ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขายนี้นะครับของ
ใช่ ครับ
Land and House เนี่ยนะครับจะเป็นบ้านที่มาพร้อมเฟอร์นิเจอร์เลย
อ่ะ
และของทุกชิ้นภายในบ้านนะครับจะไม่ใช่ prop ที่เอามาตกแต่งนะแต่ว่าจะต้องใช้งานได้จริงด้วยนะครับเรียกได้ว่าเราแค่ขนเสื้อผ้าเข้ามาก็สามารถที่จะอยู่อาศัยในบ้านได้เลยนะฮะ
อืม ครับผมสาเหตุที่มีบ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขายเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าทาง
ครับ
Land and House น่ะมีการเก็บ feedback มาจากกลุ่มลูกค้าหรือว่า user กลุ่มหนึ่งแหละว่าเขาอยากประหยัดเวลาชีวิตครับอ่าประหยัดเวลาที่เข้ามาคุมช่างซื้อของเข้าบ้านอ่าลด
อืม อืม ครับ
detail อะไรต่างๆพวกเนี้ยเพราะว่าเวลาชีวิตอะสำคัญกับพวกเขามากเก้ง
ก็คือให้ Land and House ทำให้เลยเออ
ใช่เอาเวลาชีวิตไปเดินทางอยู่กับครอบครัวอะไรต่างๆนะฮะ
อ่า ครับ
แล้วก็บ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขายอันเนี้ยเรียกว่าเป็นบ้าน limited ละกันเขาทำออกมาเพียง
อืม
สิบสี่ หลังเท่านั้นนะครับและ
อืม
สิบสี่ หลังเนี่ยไม่ได้ให้ทุกคนสามารถเข้ามาดูแบบได้ทั่วไปนะ
อ๋อไม่เหมือนบ้านตัวอย่างทั่วไปที่ผมเข้ามาผมขอเข้ามาดูได้ไหมอันนี้ไม่ได้
อ่าไม่ได้อ่าอาจจะต้องมีการผ่านการแจ้ง requirement function ของตัวบ้านให้กับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายก่อน แล้วทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายเขาก็จะ
อืม
matching ความต้องการของเราอ่ะเข้าไปดูบ้านตัวอย่างเป็นหลังๆตามความต้องการไป
อ่า
ซึ่งทำแบบนี้จะช่วยลดให้บ้านยังดูสดใหม่อยู่เสมอด้วยครับ
ครับ
แล้วก็บ้านในโครงการนี้ที่เป็นบ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขายก็คือมี สาม แบบเลย
อืม
เริ่มที่ไซส์เริ่มต้นคือเลอบาลองครับที่ดินเริ่มตั้งแต่หนึ่งร้อยตารางวาขึ้นไปพื้นที่ใช้สอยสามร้อยสองตารางเมตรฟังก์ชันคือสี่ห้องนอนห้าห้องน้ำหนึ่งห้องแม่บ้านและจอดรถได้สามคันครับถัดมาไซส์กลางคือเลอกอมที่ดินเริ่มตั้งแต่หนึ่งร้อยสิบแปดตารางวาขึ้นไป พื้นที่ใช้สอย สามร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางเมตร จัดออกมาเป็น สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน แล้วก็จอดรถได้ สาม คันครับ และสุดท้ายไซส์ใหญ่สุดคือเลอมาคีครับ ที่ดินเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยสี่สิบเก้า ตารางเมตร ฟังก์ชันคือ ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน และก็จอดรถได้ สี่ คันครับ ซึ่งในวันนี้นะฮะเราจะพาทุกคนมาดูบ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขาย type ใหญ่สุดที่มีชื่อว่าเลอมาคีหลังนี้นะฮะเขาจะตกแต่งออกมาเป็นยังไงตามพวกเราไปดูกันครับ
ครับ ไปครับ
ก่อนที่จะพาดูด้านในบ้านนะครับ ขอทวนคอนเซปต์ของบ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งก็คือได้ทุกอย่างที่ตาเห็นครับ นั่นแหละฮะ ได้ทั้งหมดนี่เลยครับ
อืมหมดนี่เลย
อ่าซึ่งโครงการน่ะเขาก็วางเฟอร์นิเจอร์ไว้ตามจุดต่างๆไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าถ้าเราใช้ชีวิตกับบ้านหลังเนี้ยตรงจุดไหนจะทำอะไรได้บ้าง
ครับ
เริ่มจากจุดแรกก็คือมุมโต๊ะทานข้าวตรงนี้ก่อน อันนี้เขาใส่เป็นโต๊ะแบบแปดที่นั่งไว้ให้นะฮะ แล้วก็เสริมบรรยากาศด้วยโคมไฟระย้าไซส์กลางๆ ตรงนี้ทำให้บรรยากาศโต๊ะกินข้าวมันน่าใช้งานมากยิ่งขึ้น อีกมุมหนึ่งที่ผมชอบก็คือมุมนี้ด้านหลังครับ จะเป็นตำแหน่งที่อยู่ใกล้กับช่องแสงที่เราเอาไว้มาชงกาแฟชงเครื่องดื่ม เตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆนะครับ พื้นที่เก็บของด้านล่างก็เตรียมมาให้เรียบร้อยแล้ว หรือว่าถ้าใครเป็นสายดื่มไวน์นะฮะ ทางโครงการก็ใส่ตู้แช่ไวน์ไว้ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่เก็บของด้านบนอีกเพียบเลยครับ
และสิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องของฝ้าเพดาน จะเห็นว่าพอเป็นบ้านที่ตกแต่งมาให้พร้อมแล้วเนี่ยนะครับเขาจะทำการ drop ฝ้าแล้วก็ใส่ไฟหลืบมาให้แบบนี้ในหลาย ๆ จุดของตัวบ้านเลยนะครับช่วยเพิ่มความสวยงามในเรื่อง lighting ได้อีกเยอะเลย แล้วพอเป็นบ้านที่เขาออกแบบฟังก์ชันมาให้เราแล้วเนี่ยการจัดวาง lighting อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ทำให้สอดคล้องกับพื้นที่ใช้งานด้วยนะอย่างเช่นส่วนนี้จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนนะครับบางทีเนี่ยเราอยากจะได้พื้นที่ที่สว่างขึ้นเขาก็มีการใส่โคมไฟ chandelier ตรงกลางตรงนี้เพิ่มมาให้ หรือแม้แต่การติดงานศิลปะอยู่ที่ผนังแบบนี้เขาก็มีการทำไฟนะส่องเข้ามาที่งานศิลปะเพื่อให้ดูเด่นขึ้นนะครับการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นเนี่ยนะครับก็คือรองรับได้ประมาณสักสี่คนแบบนี้มีโซฟาสามที่นั่งมีโซฟาหนึ่งที่นั่งตรงนี้นะครับจะเห็นว่ายังมีพื้นที่อื่นๆเหลือนะเราอยากจะเพิ่มโซฟาเพิ่มอีกก็ยังได้นะครับมีโต๊ะกลางตรงนี้รวมถึงทีวีจอใหญ่ๆที่เห็นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ระยะดูทีวีก็กำลังดีเลยเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้กว้างมากนะครับถัดมาด้านหลังผมนี้จะมีอีกมุมหนึ่งที่ผมชอบก็คือมุมนั่งทำงานอ่าคือมุมนั่งทำงานตรงนี้ จะแยกออกมาเป็นสัดส่วนเลยแต่ก็ยังเชื่อมโยงกับพื้นที่อื่นๆอยู่นะไม่ได้ตัดขาดกันซะทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นมุมที่มีวิวที่ดีด้วยตรงนี้เห็นสวนหลังบ้านเห็นสวนฝั่งข้างบ้านที่อยู่โซนด้านหน้าตรงนี้นะครับแล้วเขาก็จะวางโต๊ะทำงานขนาดกำลังดีเลยนะมีลิ้นชักตรงนี้ให้นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยอยากจะเก็บของเก็บเอกสารต่างๆก็เตรียมตู้ไว้ให้ด้วยครับ
และอีกสิ่งหนึ่งที่เขาใส่มาให้นะครับก็คือโคมไฟ chandelier ตรงฝั่ง foyer ด้านหน้าบ้านนะครับพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ double volume ตรงทางเข้าด้านหน้าบ้านนะฮะซึ่งการใส่โคมไฟ chandelier แบบนี้สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้ก่อนก็คือทางโครงการมีการวางคานรับน้ำหนักไว้ตรงไหน แล้วก็รับน้ำหนักตัวโคมไฟได้เท่าไหร่ แต่ว่าที่นี่ก็คือใส่มาให้เรียบร้อยเลยครับและจากมุม foyer ตรงนี้นะครับถ้าใครพาผู้สูงอายุมาอยู่ด้วยข้างๆกันตรงนี้ก็จะมีตำแหน่งห้องนอนชั้นล่างนะฮะซึ่งห้องนอนตรงนี้จะบอกว่า space ใหญ่มากนะครับเพราะตั้งแต่ประตูทางเข้าด้านหน้าพื้นที่ในห้องแล้วก็ด้านในห้องน้ำเนี่ยเราสามารถ flow wheelchair เข้าไปได้เลยนะครับระยะของห้องนี้ก็เรียกว่ายังมี space เหลือพอสมควรนะฮะวางเตียง queen size ที่คุณปู่คุณย่าอยู่กันสองคนได้ จะมีมุมตู้เสื้อผ้า มุมแต่งหน้าแล้วก็ห้องน้ำนะครับก็จะมีแยกโซนแห้งโซนเปียก มีพื้นที่นั่งอาบน้ำมาให้ หรือว่าห้องนี้นะครับถ้าใครไม่ได้ทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็ใช้เป็นห้องนอนแขกก็ได้ครับ
เอาละครับมาดูส่วนครัวกันบ้าง นี่คือครัวปิดขนาดใหญ่เลยนะครับภายในบ้านหลังนี้ คือต้องขอย้ำอีกทีหนึ่งกับคอนเซปต์ที่บอกว่าเราจะได้ทุกอย่างที่ตาเห็น คือได้แบบนี้จริงๆนะครับ แม้แต่เครื่องครัวนะครับ ไปจนถึงดอกไม้
อืม
หรือพี่ป้านอยากจะได้ถ้วยกาแฟในบ้านเพิ่ม
ช่วย
เราได้แบบนี้เลยพร้อมกับตัวบ้านนะครับ
อ่า ครับ
คือครัวที่เขาตกแต่งมาให้เนี่ยผมว่าแบบมันค่อนข้างจะ multifunction คือไม่ใช่แค่ทำอาหารอย่างเดียว
อืม
เราจะมีโต๊ะตัวเนี้ยให้เราแบบอ่ะเช้าเช้ามานั่ง
ครับ อ่าเอาคอนเฟลกมาให้ลูก
จิบกาแฟ อ่าปิ้งขนมปังกินง่ายๆ ไม่ต้องไปถึงโต๊ะใหญ่ก็ได้นั่งในครัวตรงนี้ได้นะครับ
ๆอืม ครับ
หรือแบบอยากเปลี่ยนบรรยากาศมาโซนแบบ feel เคาน์เตอร์หน่อยนี่เรามีเคาน์เตอร์แนวยาวตรงนี้
อ่าตรงนี้ อ่า
ให้มานั่งแล้วก็มองเห็นสวนต่างๆฝั่งด้านหลังบ้าน
ส่วนด้านหลังบ้าน
แล้วเขาให้ช่องแสงมาตลอดทั้งแนวอยู่แล้วบรรยากาศในครัวดูสว่างมากนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ถัดมาทางนี้ก็มี sink อันนี้ไปเอาไว้ล้างจงล้างจานได้
อืม
sink ขนาดใหญ่เลยเดี๋ยวมาดูโซนทำอาหารบ้าง
ครับ โอ้
อันนี้ก็ได้เป็นเคาน์เตอร์ครัวรูปตัวยูนะครับ
อืม
สีสันต่างๆได้แบบนี้เลยนะครับผมมีตู้เก็บของทั้งด้านบนด้านล่างเก็บถ้วยชามต่างๆ
อ่า
ได้เยอะมาก แล้วก็จะมีเตาไฟฟ้าของเพก้าแบบสามหัวติดตั้งเอาไว้ให้ข้างหลังพี่ป้านมีตู้เย็นไซส์ใหญ่แบบสองหน้าบานแบบนี้ติดตั้งเอาไว้ให้นะครับ
อืม ครับผม อ่า
แล้วในห้องครัวมีแอร์ด้วย
โอ้โห
ต้องบอกว่าบ้านทั้งหลังเขาติดตั้งแอร์ไว้ให้แล้วนะครับ
ใช่
อย่างถ้าเป็นโซนที่เป็นพื้นที่ใหญ่ๆเขาจะใส่เป็นแบบแอร์ cassette type แบบนี้สี่ทิศทางเพื่อให้กระจายลมอะไรต่างๆได้กว้าง
อืม ครับ
แต่ถ้าในห้องนอนหรือห้องที่มีไซส์เล็กลงมาก็อาจจะเป็นแบบ
อืม หัวท้าย
wall type นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ
อืม
ขยับมาทางด้านนี้ยังไม่หมดครับ มีอีกห้องหนึ่งอันนี้
อ่า ผมชอบมากห้องนี้
ผมก็ชอบ เพราะว่า
ห้องเสบียง
ปกติไม่ค่อยเจอ อันนี้เป็นห้องเก็บของที่เก็บพวกเสบียงต่างๆ
<laughs> ใช่
ของแห้งอะไรต่างๆ เนี่ยเราก็มีโซนที่เหมือนกับไปซื้อแล้วตุนไว้ที่บ้านนะ ไม่ต้องไปเกะกะตรงพื้นที่ทำอาหารนะ
อ่า แล้วก็คือมันเป็นประตูบานกระจกอะเก้งเวลาแค่เราเดินมาส่องมันเหมือนว่าอ่ารู้เลยว่า
อ่า อะไรขาดอะไรต้องซื้อเพิ่มอ่าใช่อันนี้คือจบโซนครัวภายในบ้าน
อะไรขาดอะไรอยากมาเติม <laughs> ใช่
ถ้าเราเปิดประตูอันนี้ถัดออกไปครับจะเป็นโซนของ
อืม
maid แล้วนะครับ ที่เขาก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีโซนของ laundry นะครับที่จะมีพวกตู้เก็บของหรือราวแขวนเสื้อต่างๆเนี่ยให้แม่บ้านเขาสามารถใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ทำงานได้สะดวกเลยครับ
และที่ชั้น สอง ตรงกลางบ้านนะฮะขึ้นมาเนี่ยเราจะเจอกับ
อืม
Family Area ที่อยู่ตรงกลางไซส์ใหญ่ตรงนี้เลยนะฮะตรงนี้เขาจัดออกมาเป็น
ครับ
Living Area เนาะเก้ง ให้มานั่งพักผ่อนกันได้
อืม
ข้อดีของการมี Living ที่สองเนี่ยเผื่อกรณีที่คุณพ่อคุณแม่มีแขกมา คุยกันอยู่ตรง Living ชั้นล่างใช่ไหมครับ ลูกๆอยากจะมานั่งดูทีวี หรือว่าลูกๆอยากจะมารับเพื่อนเนี่ยรับแขกอ่ะก็มาใช้จุดนี้ได้นะฮะ
อืม ครับ อ่าแยกกันได้เลยคนละชั้น
แล้ว ใช่ แล้วก็โซฟาที่เขาใส่มาให้อ่ะจะเป็นประมาณสักสี่นั่ง
ครับ
ก็คือลูกคนที่หนึ่ง ลูกคนที่สอง
นะ เออ
คุณพ่อ แล้วก็ประธานของบ้านก็คือคุณแม่
อ๋อ อ๋อคุณแม่แบบยืดขาเลย
คุณแม่ต้องนั่งสบายที่สุด
เออชอบที่เป็นโซฟารูปตัว L นะบางทีเราแบบอยากจะมาแนบแบบแบบว่านอนพักกลางวันอะไรอย่างเงี้ยนะก็มานอนตรงนี้ได้นะครับ
ไซส์ใหญ่ๆ นอน ใช่ตรงนี้อาจจะเป็นช่วงเย็นๆก่อนแยกย้ายเข้านอนเนี่ย สมาชิกก็มานั่งดูซีรีส์อะไรพร้อมกันได้
ครับ
เขาใส่ทีวีไซส์ใหญ่ หกสิบห้า นิ้วไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ที่ชั้นบนนี้จะมีห้องนอนทั้งหมด สาม ห้องด้วยกันนะฮะ
ครับ
ห้องของคุณพ่อคุณแม่อยู่ฝั่งนู้นพามาดูห้องนอนลูกๆฝั่งนี้ก่อนนะครับ
อืม
จะมีอยู่
อ่า
สอง ห้องด้วยกันครับ
ใช่เดี๋ยวผมพามาดูห้องที่มีขนาดเล็กลงมาหน่อยตรงนี้คือทั้งสองห้องนี้เขาจะขนาดต่างกันแต่พามาดูฝั่งหลังบ้านตรงนี้นะฮะห้องนี้นะครับอย่างแรกเลยก็คือมีห้องน้ำในตัวนะครับทำให้ใช้งานได้แบบเป็นส่วนตัวสุขภัณฑ์อะไรต่างๆได้ลักษณะแบบนี้นะครับเหมือนบ้านมาตรฐานอยู่แล้วนะครับแล้วพอเข้ามาด้านในนะครับอันเนี้ยเขาบิวให้เลยนี่ก็มีตู้เสื้อผ้าซึ่งผมว่าบิวมาให้เยอะเลยนะอันนี้ประมาณสักสี่หน้าบานนะครับด้านในเนี่ยจะมีพวกซ่อนไฟอะไรต่างๆเอาไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ขยับมาตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ปลายเตียงทำเป็นโต๊ะแนวยาวเลยมีส่วนหนึ่งที่เป็นนี่ครับตู้เก็บของต่างๆได้เยอะเลยนะครับแล้วก็มุมเนี้ยเขาจะเป็นมุมแบบให้สำหรับนั่งทำการบ้านหรืออาจจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งอะไรได้ให้มาพร้อมกับเก้าอี้บุนวมนิ่มๆแบบนี้เลยส่วนเตียงครับก็จะเป็นเตียงห้าฟุตนะครับอันนี้ผมว่านอนคนเดียวแบบสบายๆเลยนะครับด้วยขนาดของห้องที่ใหญ่อะเราเดินขึ้นเตียงได้ทั้งสองฝั่งรวมถึงเขาจะให้โต๊ะหัวเตียงนะครับมาทั้งสองฝั่งตรงนั้นเลยพร้อมกับโคมไฟแล้วก็เป็นโต๊ะหัวเตียงที่มีลิ้นชักเนาะเอาไว้เก็บของอะไรต่างๆส่วนตัวได้ครับ
อืม อ่ะ ส่วนอีกห้องนึงนะฮะจะเป็นห้องฝั่งมุมด้านหน้าบ้านนะครับ เข้ามาด้านในจะเจอกับห้องน้ำเช่นเดียวกันนะครับ แต่อยากให้ดูสเปซก็คือห้องเขาใหญ่มากๆเลย เป็นห้องหน้ากว้างแบบนี้ครับ พอเป็นห้องหน้ากว้างแบบนี้เราค่อยๆจัดฟังก์ชันออกมาเป็นโซนเตียงนอนนะฮะ เตียงนอนที่ห้องนี้เขาใส่มาให้เป็นเตียง king size ด้วยนะครับ เป็นไซส์ใหญ่แบบนอนกลิ้งสบายๆเลยนะฮะ ใส่โต๊ะข้างหัวเตียงพร้อมโคมไฟมาให้สองฝั่ง ตำแหน่งนี้จะสามารถนอนชมวิวท้องฟ้าได้นะครับ ด้านนอกเขาจะมีระเบียงภายนอกแต่ยังได้ความเป็นส่วนตัวอยู่นะ เพราะตรงโซนระเบียงอ่ะเขาทำกำแพงบังสายตาไว้ให้ มีช่องแสงช่องลมอ่ะให้พอรอดออกมาได้นิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงกลางห้องจะเป็นชุดเฟอร์นิเจอร์ที่เป็น เก้าอี้อ่านหนังสือบนพรมนะครับ หรือจะมานั่งเอนหลังนอนดูทีวีตรงนี้ก็ได้นะฮะ ตรงนี้เขาจะมีใส่ขาตั้งทีวีที่สามารถปรับองศาได้ด้วยนะครับ และสุดท้ายฝั่งโน้นก็คือมุมแต่งตัว อันนี้จะเป็นโซน walk in closet เป็นสัดเป็นส่วนเลย เขา built in ตู้เสื้อผ้ามาให้ตรงเนี้ยทั้งหมด ห้า หน้าบานด้วยกัน หรือว่าเราสามารถเก็บเสื้อผ้ากับข้าวของเครื่องใช้ได้ สาม ฝั่งเลย ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรทีเดียวนะฮะ แล้วก็มุมนี้จะเป็นมุมโต๊ะเครื่องแป้งที่อยู่ใกล้กับช่องแสงธรรมชาติ ได้เป็นโต๊ะไซส์ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ได้แสงค่อนข้างเยอะด้วยครับ
ขยับมาดูโซนของห้อง Master Bedroom กันบ้างนะครับก่อนจะเข้าไปภายในห้องตรงนี้จะมีอีกหนึ่งพื้นที่อเนกประสงค์
ครับผม อ่ะ มุมนี้
อันนี้เนี่ยโครงการเขาวางเฟอร์นิเจอร์แบบเป็นเหมือนกับรับรองเผื่อทำเป็นมุมหิ้งพระอะไรตรงนี้ได้ แต่ก็จะเห็นว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นเนี่ยเป็นแบบลอยตัวหมดเลยเนาะด้วยความเป็นพื้นที่อเนกประสงค์มันปรับเปลี่ยนอะไรได้อยู่แล้วนะครับ
ครับ อ่าแล้วก็มุมนี้เป็นอ๋อโคมไฟที่เมื่อกี้ผมเล่าไปว่าเขาติด chandelier ให้ใช่ไหมเขายังติดงานศิลปะไซส์ใหญ่ที่ผนังตรงนี้ด้วย
อ่า อ่า ครับ อันนี้คือคือได้มาพร้อมตัวบ้านนะ
ได้มาพร้อมตัวบ้าน
คือให้เราไปติดเองนี่น่าจะอันตรายนะ
ติดเองนี่ไม่มีทางเด็ดขาดเลย อาจจะต้องให้ทีมช่างที่มีนั่งร้านมาติดตั้งให้
<laughs> อ๋อนี่เขาให้มาแบบนี้เลย
อ่ะก็ให้มาด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยวเข้ามาดูห้อง Master Bedroom กันนะครับ คือด้านในห้อง Master Bedroom เราได้ขนาดใหญ่อยู่แล้ว ดังนั้นเฟอร์นิเจอร์ที่เขาใส่มาให้ก็ต้องชิ้นใหญ่ๆ อย่างเช่นเตียงเนี่ยก็เป็น
อ่ะ
king size ไปเลยนะครับ
King size
ต้องบอกว่าทุกอย่างที่เห็นนะได้แบบนี้นะ ทั้งหมอนทั้งผ้าปู
อืม
หรือแม้แต่เนี่ยครับเป็น โซฟาที่เป็นแบบ bench ตรงปลายเตียงตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเอาไว้ให้แบบนั่งพักอะไรตรงนี้ได้นะครับ
ครับผม อ่าพี่ชอบมุมนี้
มุมนี้เป็นมุมทำงาน
เนี่ยมันได้เฉดแสงแล้วเงาเท่ๆดีนะ
ใช่เขาวางโต๊ะทำงานไซส์ใหญ่นะครับ
เออ
มีลิ้นชัก
อืม
มีเก้าอี้เนี่ยที่ปั้นแบบอ่ะเคลียร์งานเช็คงานอะไรอย่างนี้
ดินสอก็ได้นะครับ
ดินสอได้นะครับ
จดโน้ตตรงนี้ได้เลย
ได้เลยอ่ะลองใช้อะไรเงี้ยได้เลยนะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ครับผม
ตอนเราต้องเป็นเจ้าของบ้านนะฮะแล้วก็ผมมานั่งตรงนี้ก็มองเห็นวิวต้นไม้อะไรต่างๆ
ใช่ใช่
ฝั่งหน้าบ้านด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นห้องนอนที่นี่มีทีวีมาให้นะครับ
อ่า
พร้อมกับ sideboard ตรงนี้ตัวใหญ่เลยเก็บของต่างๆได้เยอะ แล้วมุมนี้ก็ยังวางเป็นเหมือนเก้าอี้อ่ะพร้อมกับตัวรองขาอย่างเงี้ยเผื่อพี่ปั้นอยากจะมานั่งยืดขาพักผ่อนอ่านหนังสือ
อืม อืม เดี๋ยวเวลา พี่ทำอะไรผิดเนี่ย พี่ก็ต้องมานอนตรงนี้แหละ
อ๋อไม่ใช่เก้าอี้นั่งเหรอเป็นที่นอนเลยเผื่อ
<laughs> ใช่ ที่นอน
เผื่อโดนทำโทษ
ถูกต้อง
อ่าโอเค
<laughs> แล้วก็ฝั่งด้านหลังก็จะมีห้องแต่งตัว อ่า ใช้คำว่าห้องนะครับ เพราะว่าเขากั้นประตูมาให้แบบนี้เลย ก็คือ
อ่ามีตู้กระจก
มีแอร์ส่วนตัวของห้องแต่งตัว
อ๋อตรงนี้
แล้วก็ด้านในห้องเนี่ย built-in มาให้เรียบร้อยก็คืออ่ามีชุดตู้สองฝั่งเนี่ยแหละ เราจะแบ่งสัดส่วนเลยว่าเราจะเก็บเสื้อผ้าตรงโซนไหนยังไง
อืม
มีมุมตรงกลางห้องเนี่ยที่อยู่ใกล้กับหน้าต่างช่องแสงก็เขาจะทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้
นี่ นี่เขาวางโต๊ะเครื่องแป้งไว้ให้เลย มีเก้าอี้ด้วย
อ่ะ
แล้วก็ตู้เสื้อผ้าชอบที่มีไฟหลืบนะ
อ่า
อันนี้ทำให้ดูสวยขึ้นนะแล้วก็ได้ความสว่างด้วยเวลาเก็บของเก็บของต่างๆ
ใช่ อ่า แล้วก็ตำแหน่งห้องแต่งตัวอยู่ด้านหน้าห้องน้ำ Master Bathroom นะครับ
อืม
คือ master bathroom เนี่ยเข้ามาไม่มี step นะ แล้วผมชอบโทนสีเนี่ยมันจะเป็นโทนสีแบบสว่างสว่างสบายตาเก้งเห็นไหมมันจะเป็นลายหินอ่อนสีขาวหินอ่อนที่ผนังตรงโซนเนี้ย
อืม ครับ
แล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยเขาแยกกันเป็นห้องๆเป็นส่วนๆเลยขวามือเก้งเป็นห้องโถสุขภัณฑ์
อืม
อันนี้เป็นห้องอาบน้ำมีพื้นที่นั่งอาบ แล้วก็จะมีมุมนี้ที่เป็นโซนอ่างล้างหน้านะครับ ส่วนซ้ายมือผมก็จะเป็นอ่างอาบน้ำแบบลอยตัว
ครับเออ
ซึ่งตำแหน่งตรงอ่างอาบน้ำเนี่ยมันจะอยู่ใกล้กับช่องแสงขนาดใหญ่ ทำให้บรรยากาศของห้องน้ำเนี่ยมันจะดูโปร่งมากๆนะครับ
อืม แล้วโป๊ไหมโป๊ไหมเนี่ย
อ่ะโป๊ไหมก็คือด้านนอกอะจริงๆเขาจะมีการทำกำแพงไว้ส่วนหนึ่งกำแพงส่วนนี้เขาจะมีการติดต้นไม้ประดิษฐ์เพิ่มขึ้นมา เพื่อเพิ่มแบบความเป็นสีเขียวระหว่างนอนแช่อ่างแล้วก็จะมีช่องตรงนี้ที่เก้งบอกว่ามันอาจจะดูโป๊นิดนึง
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้มันแก้ได้
อืม
แล้วแต่ว่าเราจะเป็นปลูกไม้เลื้อยเพิ่ม
ครับ อืม
หรือปลูกไม้แนวสูงเพิ่มอย่างพวกต้นสนมังกรไทรเกาหลี
อ่า ครับ
อ่ะพรางสายตาเพิ่ม หรือว่าถ้าใครมี budget เยอะหน่อยอ่ะตรงกระจกช่องแสงเนี่ยเราไปติดผ้าม่านหรือมูลี่เพิ่มก็ได้ครับ สำหรับใครนะฮะที่เคยมาตามหาบ้านเดี่ยวในโซนกรุงเทพกรีฑานะครับจะพบว่าในโซนเนี้ยจะเป็นโซนที่มีบ้านหรูราคาแพงอยู่หลายโครงการเลยนะฮะยกตัวอย่างถ้าเป็นบ้านระดับราคา
อืม
สามสิบ ล้านบาทขึ้นไปในโซนเนี้ยเรียกว่าเราสองคน research มาเพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะจะเป็นบ้านเดี่ยว สาม ชั้นหมดเลย
ครับ
นะฮะแต่ว่าโครงการ NANTAWAN พระรามเก้ากรุงเทพกรีฑาเนี่ยทำออกมาเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น ซึ่งเขามองว่ายังมีคนกลุ่มหนึ่งแล้วกัน
อืม
ที่ยังคุ้นชินกับบ้าน สอง ชั้น
ครับ
ในรูปแบบที่สามารถใช้งานได้ค่อนข้างง่ายไม่ต้องเดินขึ้นเดินลงเยอะนะครับหรือต่อให้บ้าน
อืม ครับ
สาม ชั้นเนี่ยเขาใส่ลิฟต์เข้ามาก็จริงนะฮะคนกลุ่มนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากเสียค่า
อืม
maintenance ลิฟต์อ่ะ
อืมใช่
เออก็ยังใช้แบบเดิมก็ได้นะฮะ
ครับ
ทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับต่อเนื่องจากที่เรา research มาที่พบว่าในโซนเนี่ยมีบ้าน สาม ชั้นเยอะใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็บ้าน สาม ชั้นเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นบ้านสร้างทับผืนที่ดินด้วย
ก็คือไม่ได้มีผืนที่ดินรอบบ้านเยอะเท่าไร
อ่าอาจจะเว้นถูกตามกฎหมายก็คือห่างประมาณ สอง เมตรนะครับแต่ว่าโครงการ
อา
NANTAWAN พระรามเก้ากรุงเทพกรีฑาเนี่ยเขาจะทำบ้านเดี่ยว สอง ชั้นที่มีผืนที่ดินรอบบ้านเยอะหน่อยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นด้านข้างกับด้านหน้าที่เราอยู่ตรงนี้แหละ
อืม ครับ อา
อ่าอย่างหลังเนี่ยเรือมาคีเนี่ยเขาที่ดินเริ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางวาขึ้นไป
ครับ
การที่มีผืนที่ดินเยอะเหล่านี้ทำให้เราสามารถยืดหยุ่นออกมาทำกิจกรรมด้านนอกบ้านได้
อืม
อ่าอยากจะพาน้องหมามาวิ่งเล่นรอบบ้าน
ครับ
ใส่เป็นศาลานั่งเล่นพักผ่อนเอาโต๊ะออกมาจัดปิ้งย่างบาร์บีคิวตรงนอกบ้านอ่ะ
อืม อืมปาร์ตีกันนอกบ้านบ้าง
เขามีพื้นที่ดินรองรับให้เราสามารถออกมาทำกิจกรรมด้านนอกบ้านได้นั่นเอง
อา ใช่ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นบ้านมาตรฐานเลยอะ
อืม
เขาก็มีการจัดพื้นที่สวนรอบบ้านอะมาให้แบบจัดเต็มอยู่แล้วนะ
หลังเนี่ยคือบ้านมาตรฐาน
ใช่ คือจะเห็นว่าเขามีการปูหญ้านะครับ ปลูกไม้พุ่ม ไม้แนวรั้ว
<laughs> ครับ
มีไม้ยืนต้น คือ ชนิดของต้นไม้ก็หลากหลายด้วยอย่างไม้ยืนต้นเนี่ยผมเห็นนะมีตั้งแต่
ใช่
silver oak มีต้นปาล์มสนฉัตรสนมังกร
อืม สนฉัตร
แล้วก็มีต้นไม้ชนิดอื่นๆอีกเพียบเลย
เพียบเลย
คือมีความหลากหลายของต้นไม้ แล้วก็ได้เรื่องของความสวยงาม ได้ความร่มรื่นด้วย แล้วก็ไม่ได้มีแค่ต้นไม้อย่างเดียว
ครับ
เขาใส่พวก hardscape ต่างๆมาให้ด้วย อย่างเช่นพื้นเนี่ยครับที่เราเห็นนี่คือได้แบบนี้เลยนะครับจะมีทั้งพื้นที่ปูกระเบื้อง
อ่า ตรงนี้
หรือว่าพื้นทางเดินทรายล้างตรงนี้
อืม
รวมไปถึงพื้นที่เป็นเหมือนหินกรวดตกแต่งต่างๆเนี่ยเราจะได้ลักษณะแบบนี้เลย เรียกว่าได้สวนที่สวยงามแทบจะไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ
ครับ ใช่
ทีนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องของความเป็นพื้นที่ดินใหญ่ที่นอกจากจะได้พื้นที่รอบบ้านเยอะแล้ว
อ่ะ ครับ
ยังได้ข้อดีในเรื่องของที่จอดรถด้วยนะพี่ปั้น
อ่าใช่ การจอดซ้อนคันใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าอย่างบ้านหลังเนี้ยนะครับเป็น type ใหญ่สุดที่ตามมาตรฐานนะเราจอดรถในร่มเรียงกันได้
อืม
สี่ คันอยู่แล้ว
สี่คัน
แต่พอเป็นผืนที่ดินที่ใหญ่ร้อยตารางวาขึ้นไปอ่ะเราจะมีพื้นที่หน้าบ้านเหลือเยอะครับตรงเนี้ย
จอดซ้อนคันได้
เออกว้างพอให้จอดซ้อนได้อีก สี่ คันเลย รวมแล้วหลังใหญ่สุดนี้จอดได้
ครับ
แปด คันเลยครับ พื้นที่ส่วนกลางของที่นี่นะครับเขาจะมีส่วนหนึ่งที่จัดออกมาเป็นสวนขนาดประมาณเกือบเกือบสองไร่ครึ่งได้ เป็นสวนแนวยาวครับที่จะมีตำแหน่งของบ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขายเนี่ยอยู่รายล้อมตรงนี้อยู่หลายหลังเลยนะครับอย่างหลังที่เราเพิ่งพาไปดูมาเมื่อกี้นี้เนี่ยนะครับ ที่ดินของบ้านอยู่ติดกับสวนหย่อมตรงนี้เลยนะครับเขาจะมีการทำทางเดินของคนนะครับจากถนนหน้าบ้านน่ะให้เดินเชื่อมโยงมายังสวนตรงนี้ได้เลยนะครับดังนั้นครอบครัวไหนนะที่มีลูกๆและอยากให้เขาแบบอยู่ใกล้กับสวนหย่อมให้ออกมาวิ่งเล่นต่างๆใกล้ๆบ้านได้เนี่ยตำแหน่งโซนนี้เหมาะมากนะครับ บรรยากาศภายในสวนนะครับเราจะเห็นว่าเขาใส่ต้นไม้ไซส์ใหญ่ๆมาทั้งนั้นเลยนะครับอย่างเห็นได้ชัดๆเลยเนี่ยก็คือต้นสนชาดหรือว่าต้นปาล์มเนี่ยจะเป็นต้นสูงมากเลยนะครับแล้วก็จะมีการจัดโซนกิจกรรมอะไรต่างๆของสวนเอาไว้หลากหลายนะครับอย่างโซนที่ผมอยู่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของพักผ่อนหย่อนใจนะเขาก็จะมีการทำทางเดินมี pavilion ให้ลูกบ้านมานั่งเล่นพักผ่อนได้นะครับแล้วก็อีกโซนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับอาคารคลับเฮาส์ตรงนู้นเนี่ยก็จะมีทั้งสนามเด็กเล่นมีลานออกกำลังกายกลางแจ้งลานสเก็ตบอร์ดแล้วก็สนามบาสสำหรับเด็กด้วยครับ
แต่ว่าไฮไลท์จริงๆของโครงการนี้นะฮะก็คือการมีผืนน้ำแนวยาวขนาดใหญ่ที่อยู่ตั้งแต่ด้านหน้าโครงการลากยาวมาจนถึงตรงกลางโครงการเลยนะฮะข้อดีของการมีผืนน้ำแบบนี้ผมว่ามันมีหลากหลายมากๆเลยนะฮะก็คือช่วยสร้างบรรยากาศผ่อนคลาย ยกตัวอย่างเช่นตอนเช้าๆหรือเย็นๆเนี่ยเราพาน้องหมาจูงมาเดินเล่นตรงนี้ หรือพาลูกๆมาเดินเล่นตรงนี้นะฮะเราก็ได้ยินเสียงน้ำพุที่เขาตกแต่งในผืนน้ำแห่งนี้ด้วยนะฮะแล้วก็มีฟุตบาทให้เดินแบบนี้ปลอดภัยด้วย ไม่ต้องลงไปเดินบนถนนนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะเห็นว่าถนนเมนเนี่ยเขาลาดยางทุกส่วนเลยนะครับแล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่เนี่ยขนาดข้างๆไม่มีเสาไฟฟ้าสายไฟฟ้าเลยนะฮะเพราะว่าตัวโครงการน่ะเอาสายไฟร้อยท่อลงใต้ดินทั้งหมดแล้วทำให้บรรยากาศภาพรวมโครงการน่ะดูคลีนสะอาดตามากๆนะครับแล้วก็ด้านหลังของผืนน้ำตรงนี้จะมีอาคารคลับเฮาส์ที่ด้านในมีฟังก์ชันอีกเพียบเลยก็คือจะมีสระว่ายน้ำไซส์ใหญ่เลยให้ว่ายออกกำลังกายกันได้ มีโซนจากุชิที่แยกเอาไว้ให้ประมาณสักเจ็ดที่นั่งครับ ส่วนด้านในตัวอาคารจะมีล็อบบี้ขนาดใหญ่ถึง สอง ห้อง เผื่อกรณีที่บ้านใครไม่เรียบร้อยนะฮะอยากจะมารับรองแขกได้ก็มีถึง สอง ห้องเลยนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีห้อง co-working space นะครับให้เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งทำงานห้องนี้ได้ และที่ชั้นสองนะครับจะเป็นห้องฟิตเนสขนาดใหญ่ให้มาออกกำลังกายได้ ทั้งหมดทุกฟังก์ชันที่อาคารคลับเฮาส์เนี่ยเขาจะ face ออกมารับวิวผืนน้ำขนาดใหญ่ฝั่งด้านหน้าโครงการนั่นเองครับ
โครงการนี้เขาตั้งอยู่ในซอยสมวัฒนานะครับ คือเข้ามาจากถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้าเนี่ยมาประมาณสัก แปดร้อย เมตร แล้วก็เป็นซอยที่สามารถที่จะไปออกทางคู่ขนานกาญจนาภิเษกได้ด้วยนะครับ ตำแหน่งของโครงการที่อยู่ตรงนี้ยังอยู่ในช่วงของถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ช่วงต้นเนาะที่ยังสามารถเดินทางเข้าเมืองไปโซนพัฒนาการพระรามเก้าเอกมัยต่างๆได้ง่ายนะครับ แล้วก็เรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะครับ เราเห็นว่าทุกวันนี้เนี่ยเริ่มมีร้านอาหารซูเปอร์มาร์เก็ตหรือ community mall เปิดในโซนนี้มากยิ่งขึ้นแล้ว โดยเฉพาะตรงปากซอยสมวัฒนานะครับจะมีปั๊มปตทขนาดใหญ่ที่ด้านในเนี่ยจะมีร้านอาหารอยู่หลากหลายเลย ให้เราสามารถไปแวะซื้อของกินใกล้บ้านได้ง่ายๆครับ
แล้วก็ประเด็นที่สำคัญอีกอย่างของไฮไลท์โครงการนี้นะฮะก็คือเป็นโครงการที่อยู่ใกล้แหล่งโรงเรียนนานาชาติเพียบเลยเก้ง
อืม อืมใช่
ถ้านับจากรัศมีประมาณสัก สิบ กิโลเมตรได้เนี่ยเราจะเจอกับโรงเรียนนานาชาติประมาณ
ครับ
สิบ แห่ง
อืม
แต่ว่าวันนี้เราคัดมาให้จริงๆว่าไม่เอา สิบ กิโลนะฮะเอาเดินทางไปโรงเรียนนานาชาติลูกไม่เกิน
อ่า
สิบ นาที
อ่ามีกี่แห่ง
จะมีอยู่สาม โรงเรียน
ครับ
นะฮะก็จะมีโรงเรียน Brighton College นะครับ Wellington College แล้วก็ Ascot International School Bangkok นั่นเองก็คือเหลือ สาม โรงเรียนนะฮะ
ครับ
ซึ่งค่าเทอมของโรงเรียนนานาชาติทั้ง สาม โรงเรียนเนี่ยก็ถือว่าสูงนิดนึงนะ
อืม
ปีหนึ่งประมาณ
อืม
ห้าแสน บาทของ Ascot นะครับ แล้วก็ Wellington กับ Brighton อยู่ที่ประมาณ เก้าแสน บาทนั่นเองนะฮะ แต่ผมเชื่อว่าคนที่เลือกโครงการเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
budget ค่าเทอมลูกๆหรอก แต่ว่าโครงการเนี่ยเราสามารถไปรับไปส่งลูกในระยะเวลา
อืม
สิบ นาที ซึ่งเราสามารถเอาเวลาตรงเนี้ยไปใช้ชีวิตอยู่กับลูกได้เพิ่มขึ้นเพียบเลยครับ แล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง Land and House ด้วยนะครับ ที่ให้พวกเราสองคนเข้ามาเจาะลึกจุดเด่นของโครงการ NANTAWAN พระรามเก้ากรุงเทพกรีฑาตัดใหม่นะครับถ้าคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยสนใจบ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขายเนี่ยก็สามารถแวะเข้ามาดูกันได้ครับ
ครับ ครับผมและถ้าใครนะครับไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ และก็จุดเด่นในโครงการแบบนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe รายการของพวกเราทาง YouTube แล้วก็ฝากติดตามพวกเราในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับและถ้าใครที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมนะก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้
อืม ครับ
The Sneak ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ